สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ผู้โดยสารเจอแล้วแท็กซี่ปันสุขแห่สดุดีสนั่นโซเชียลเมื่อได้ยินคำพูดลุงเรื่องราวของคุณลุงแท็กซี่ที่ถูกชื่นชมไปทั่วโลกออนไลน์และได้ชื่อว่าเป็นแท็กซี่ปันสุขถูกแชร์โดยผู้โดยสารผ่านทางบัญชี TikTok ที่ได้ออกมาโพสต์คลิประบุว่าคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะส่งผู้โดยสารให้ปลอดภัยถึงที่ทุกครั้งไม่ว่าเส้นทางจะแย่หรือลึกแค่ไหนและจะไม่ปฏิเสธผู้โดยสารสักครั้งเดียวแม้คืนนั้นใกล้ถึงบ้านแล้วถ้ามีผู้โดยสารโบกย้อนกลับไปไกลลุงก็จะไปเพราะเขาโบกแล้วเขาไม่ควรต้องรอต่อไปสิ่งนี้คือดีมากเพราะน้อยคนที่ทำได้ใส่ใจลูกค้าจริงๆทุกอย่างที่ลุงพูดตลอดทางเราฟังแล้วประทับใจมากสนับสนุนคนดีแบบนี้ค่ะโดยหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นได้มีโอกาสขึ้นหนึ่งครั้งประทับใจมากค่ะอีกท่านบอกว่าคุณลุงน่ารักมากๆค่ะอีกท่านบอกว่าถ้าเจออยากจะซื้อขนมเติมให้จังเลยค่ะอีกท่านบอกว่าทำไมไม่เคยเจอแท็กซี่แบบนี้บ้างเนาะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ